จับมือไว้
เราจะมาสาธิตการวิธีการตีลังกาหน้าให้ดูนะว่า ระดับสูงประมาณนี้ เฮีย
เดี๋ยวดูความสูงก่อนครับ
ขอเสื้อด้วย
ดูความสูงข้างล่าง
ไปอ่ะอ่ะอย่าโอเค ดู แป๊บนึงทำใจก่อน
ทำเยอะจังวะ
ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย
ยอดอ่ะ
ดูคนต่อไปอีกอ้วน คนต่อไป
พูดกันไป
พร้อมพร้อมพร้อม
ได้ชั้นสอง สองที่ชั้นสอง
เฮ้ยมาพร้อมชั้นแรกชั้นล่างถึงน่ากลัวปะ อยากโหลดอ่ะ